สวัสดีครับสำหรับ วันนี้ เราจะมาเรียนรู้การเอาโปรแกรม R มาพลอตระดับความสูง ตามค่าพิกัดนะครับ โดยตัวอย่างที่อาจารย์เตรียมไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ท่านก็ไปดาวน์โหลด ตัว Spot H เอามาเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ต้องการนะครับ ซึ่งประกอบด้วย elevation ค่า longitude latitude นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาพลอต เพื่อวิเคราะห์สภาพพื้นผิวกันนะครับ แล้วก็เก็บภายใต้ชีตที่ชื่อว่า พี โอ ไอ สอง นะครับ ที่ท่านเห็นข้างล่างนี้ นะฮะ เมื่อเราเก็บไว้แล้ว เราก็เปิดโปรแกรม R ขึ้นมา ดับเบิลคลิก แล้วก็ Open โปรแกรมขึ้นมานะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ตอนนี้ เป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่ง นะครับ ที่เราจะ ประยุกต์การอ่านกับโปรแกรม Excel นะครับ คราวนี้ท่านจะต้องติดตั้งตัวโปรแกรม Excel ก่อนนะครับ โดยใช้ เอ็กซ์ แอล เอส Connect ตรงนี้นะครับ Copy มาแล้วก็กด Package นะครับ แล้วลองค้นหาดูว่าติดตั้งยัง ถ้าสมมติยังไม่มีนะครับ เมื่อวางแล้วให้กด Install แล้ววางตรงนี้ แล้วก็ กด Install ได้เลยนะครับ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งให้ นะครับ เมื่อของอาจารย์ติดตั้งเสร็จแล้วก็ Control Enter หรือกด คลิกไว้บนบรรทัดที่หนึ่งกด Run โปรแกรมก็จะรันแล้วนะครับ คราวนี้ตัวนี้คือ set working directory ท่านถ้าท่านเปลี่ยนโฟลเดอร์ นะครับ ท่านก็ไป copy โฟลเดอร์มา และอย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมาย backslash forward slash ให้ถูกต้องตามนี้นะครับ กด Control Enter เพื่อความแม่นยำเช็ค get working directory คำสั่งนี้อีกสักทีดิ นะกด Control Enter ท่านก็จะเห็น จากนั้นเรารู้ว่าไฟล์ Excel ของเราเราเตรียมไว้ที่นี่ ท่านก็กด Control Enter เพื่อเรียกไฟล์ spot เก็บไว้ใน demo ไฟล์นะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอา demo ไฟล์นี้มาอ่านโหลด workbook เก็บไว้เป็น data frame ชื่อว่า workbook อ่าตอนนี้มาเป็น data frame นะครับ คลิกเข้ามาดูรายละเอียดตัวนี้นะครับอ่า อ่ามันเป็น workbook แล้วนะครับ จากนั้นเราอ่าน workbook ตัวนี้โดยอ่านไปที่ชีตที่เราเตรียมไว้เก็บไว้ใน spot นะฮะเก็บไว้ใน work ตัว data frame ที่ชื่อว่า spot h กด Ctrl Enter อ่ามาแล้วนะครับ ถ้าคลิกดูคราวนี้เราดูรายละเอียดได้ มาครบ เก้าสิบห้า จุดนะครับ อ่ะ คราวนี้เราก็เปิดเครื่องหมายดูข้างหน้าหน่อยเพื่อเราจะได้ตาม ทันว่ามันต้องการวิเคราะห์อะไรนะครับ ตรงนี้เป็นคำสั่งที่เราเรียนรู้คราวที่แล้วก็คือ plot x โดยตัวแปรอาจารย์อาจจะเปลี่ยนแทนที่จะใช้เครื่องหมาย toggle ก็ point มาที่ตัวฐานข้อมูล spot height ดอลลาร์แปลว่าชี้เข้าไปที่ field long y ก็เหมือนกันนะครับเราสามารถพลิกแปลงคำสั่งพวกนี้ได้ กด Ctrl Enter ดูนะครับเดี๋ยวอาจารย์คลิกกลับมาที่ view ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกตัวนี้แล้วสั่งรันบรรทัดนี้ โปรแกรมก็จะรันนะฮะถ้าเราเลื่อนเมาส์ไปเราก็จะได้ค่าพิกัดลองจีจุดและที่จุดหมดนะครับ เช่นเดียวกันตัวนี้ คราวนี้คำสั่ง สาม มิติเนี่ยเราก็เพิ่มขึ้นมานิดเดียวก็คือเอา x แล้วก็เอาค่าแกน y แล้วก็ค่าแกน z จาก attribute data ของเรานะครับแล้วก็สั่งชนิด type เป็น scatter ทรี ดี ซึ่งมากับตัวโปรแกรม อ่าเราจะต้องลงโปรแกรม Plotly ด้วยนะครับ library โทษที ทุกท่านจะต้องติด library นะ Plotly ด้วยนะครับไม่งั้นมันทำงานไม่ได้นะครับแล้วก็สั่ง run Control Enter หรือสั่ง run นะครับ เมื่อเรารันเสร็จนะครับเราถึงจะ plot ได้อ่ะคราวนี้เราก็สั่ง plotly ด้วยนะครับเมื่อกี้ถ้าใครรันไม่ผ่านนะครับตัวบรรทัดเนี้ย อ่าสั่งรัน ที่อาจารย์รันได้เพราะว่ามันมันจำคำสั่งเก่า ที่เทสไว้ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ก็รันซ้ำนะครับคราวนี้เป็น สาม มิติละ นะฮะ อ่าคราวนี้เราก็ซูมดู จุดก็จะถูกพลอตอยู่ในรูปแบบของ สาม มิตินะครับสามารถหมุนได้นะฮะดูรอบด้าน เราคลิกดูได้ณตำแหน่งพิกัด x y z ได้ทุกจุดเลยนะครับเราก็จะเห็นว่าสภาพภูมิประเทศบริเวณนี้เป็นอย่างไรตรงนี้เป็นตรงบางส่วนของลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะที่อาจารย์เอามาลองประยุกต์ให้พวกคุณเห็นนะครับ เป็นข้อมูล sample point นะครับ zoom in zoom out ก็กดลูกกลิ้งดูนะครับ ตอนนี้ก็จะทำให้เรา สามารถวิเคราะห์ พื้นผิวได้สะดวกเลยนะครับถ้าเรามองในแนวนี้เห็นไหมฮะ น้ำจะหลากมาทางแนวนี้ได้นะครับ ท่านก็จะลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับสำหรับการฝึกปฏิบัติการในวันนี้นะครับ หากถ้า มี ความสนใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมก็อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามนะครับ ไว้พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จะมี